สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเบอร์สุขุสุขนเดอ้พอพอๆกับทรงปูนาสาวลรวเมือ่อคืนนี่ฝนตกเนาะบักนี่เหงพี่น้องเอ้ยทางลมทางฝนเนาะเบิง่งนาตีนบานกับตาสะออนน้ำเนาะคันกับจนขาดไปเนาะเบิ่งนี่ทุกคนนี่ขาดลายปง่งเตลดิตลดเตดิตดเตดิงไปเนาะ ดีใจเดยเนาพี่น้องเห็นน้ำลายจังงสิตื่นสามาเห็นน้ำเต็มหายเต็มคันเนาะตกแห้งอนสีสิไปหน้าได้หรือบ่เน,ะนาะน้ำห่วยกันมากทุกคนเอ้ยคันขาดเป็นเซไปผมทมกกเข่าตีดำเนาะทุกคน ดำเฮงบปน,นิปพนตกมาใส่นกคันขาดไปใส่โอ้ไปตาเซลายเขาเนาะทมเบิดลเลยทุกคนเลยค่ะย่างไปพรมพังบนลำเรื่องไปพรอมนะทุกคนเอ้ยอยาซีดเปนเปิดอยู่วัดผู้เลโอ้ อย่างเนียนคนดำนาหลายๆเด้ยยคือสิแล้วไว้เนาะโพดโพกับคันขาดขาดแห้งไอ้ลี่คันนี่เนาะ เป็นตามหมวนไอลีเห็นน้ำขาวจังอยู่ไหนาเนาะต้องไปรุ่นนาโนนของสปูได้พี่น้องเอ้ยน้ำสิข้างหรือบ่เนาะน้ำบานพังมานนี้ นะขนาดสวยเติบในนี่เยทุกคนเลยนามยังบานทะพังห่วยอยู่ไปบัไร่เนาะสงสัยที่ได้ไปหาไตคัวแล้วเนี่ยนะี่น้าของสปูต้องขามห่วยถึงจะไปได้เนาะทุกคนเลยมีห่วยอ้อมไวเน,ะนาะนท่านั่นก็ห่วยท่านี้ก็ห่วยไปบัไร่ลบคืน ยังพ่อยังคนยังว่านน้ำลายน้ำลายเนาะไปก็ไปบ่ได้ไม่เศร้าอันนี้ก็ยังตกซ้ำคนไรลี่น้ำ น้ำถ่วมเข้าเนาะตัวคันขึน้นๆมาหวนแคมโดนเลยเนาะรุ่นไว้สช่ได้ไปหรือบ่ครัวนี่ไปชิโทโอ มีหอยคนมาไต่อยู่เนาะมือเศร้านี่เนาะทุกคนมงเนียเต็มเบิดนี่เนาะน้ำกันค้นนอง้ามนี่ไต่คอวานี่เดี๋ยวไปเน,ะเนาะน้ำลายขนาดเนาะ เห็นฮาวจ้าไปนี่คือสีไตไปง่ายอยู่เนาะทุกคนเลยเบิง่งเบิ่งก็ไปตาหมื่นอยู่เนาะไปผู้เดียวซ้ำเบักเลือก,ก,กหนึ่งเลยพี่น้องเลยลองเนาะทุกคนเนาะสะปูไัยังบม่ทันถอดเกือบใส่เกืบอบหยี่สีหลอดอีบอดเนาะ ทางไปหน้าก็ยากเทนอขามากก็คือชีไรตไตคัวนี่แน่บอดเกิดคขาโอ้ยมีแต่หมดงานเนาะไตมาเกือบบวอดนะทุกคนกันใจเนาะเส็นเราเลยโย่บึ่งกงกงอาสีเนาะขึ้นยากอยู่ได้มีฮาวมาจับใส่ตรกไม่ดีๆก็โอ้ยความสบายเนาะลักษณะคัวให้เนาะทุกคน เงาครัวให้อยู่พุ่นเนาะปอดีลร่มมาเลยก็ได้แบบเนือง,องมาสิกลายเป็นครัวเลยเนาะรีวิวครัวเนทุนโอ้ยจะเหม็นไปนาลำบากเห็นเนาะ กคุมยู่กับการที่แบบอะมีน้ำดำนาเน่มาหอนดีกันโดรลงล้ลเ้เนาะอันตรายขัวเนี่เนาะเ่าอยู่พุ่นลงกงมาพี่เนาะมีห่างหับไว้ น้าทุง่งน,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 นี่น้ำกั็ลายๆเนอะทุกคนเปตตาสอนเนาะเืมหลนมาหับเจ้โค้งเลยมันมาเมือม่อเมือ่อเมื่อเมื่อโอ้ย น้องนาโนนครบสบู่ก็มีนนามน้อทุกคนเลยป้าที่โตดีใจเด้เนาะอาสีบกไว้กวหมูเนาะทุกคนเลย,เเเลยถ้าบอเห็นน้าตินบ้านคันขาดหน้าอันน้มขึ้นสบู่ข้างหน้านนเนาะ ตกขากตกเนหน่เนาะนาตินบ้านคันบ่าขาดนี่ก็สิบริเวณน้ำนานนูนแบบนี้เนาะทุกคนเลยอาจสิได้มันอาสิบกไวกว่าหมูเนาะนาคงสปูนให้หนีนหนบมีน้ำเนาะสงสัยคันขาดอยู่แบบนี้อืมขาดบ่อนี่ทุกคนขาดเป็นบ่อมักใหญ่นเนาะ ผูแปดเท่าเพียงอันแอวเพียงเพียงแขอขคงสป,ปูแล้วเนาะปอกบางใหญ่เติบเนาะทุกคนเลยขาดถ้าเคยเห็นคันนานโนขาดเนาะอุ่มน้ำเบาอยู่มันกรล่มเป็นเซนเนาะ,ะทุกคนเลย จนกลนเบิดมันเนาะทุกคนเนี่เบิ้งมันก็กลนเลยลมบักแหงหนุ่มเมื่อคืนนี่เนาะปีนเบิดใบมันยอดมันพอแห้งอยู่เบิ่งนองของพ่อของสปูและพี่น้องมีน้ำเนาะเลิอกเติบเนาะ มีนามแล้วเตรียมปล่อยปลาได้เลยเนาะพี่น้องเสียดายบุมมีปลามาปล่อยเนาะ เอาล่านะนพแม่พี่น้องขิปสปูมหดน,นี่กัจิคอยุดไว้เพียงสำนีก่อนเดอ้อพอกันขิปนาฝากพอแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชทที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้สปูเตุคลิปต่อๆไปในเดอ้อสบายดีพี่น้อง